สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในรายการ Lady and Family ตอน Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ 6 เนื่องในโอกาสของเดือนเมษายน ซึ่งเป็นเดือนที่สำคัญ เพราะว่ามีวันครอบครัว มีวันปีใหม่ มีวันผู้สูงอายุ เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยอีกด้วย เนื่องในโอกาสที่เดือนนี้เป็นเดือนของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของวันครอบครัวอีกเนี่ยเรา จะคุยกันว่าด้วยเรื่องของผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่พยายามที่จะทำกิจกรรมสิ่งดีเพื่อผู้สูงอายุนะคะ คุณธิติการจงวัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องส้มนะคะเดี๋ยวฉันจะเรียกเขาว่าน้องส้มนะคะ ซึ่งน้องส้มเนี่ยเป็นเจ้าของและหุ้นส่วนนะคะ อาจารย์อ่านไม่ออกเลย
มาลูค่ะมาลูก็จะเป็นชาค่ะ
มาลูที ค่ะ เป็นชาแล้วก็ร้าน
มีร้านลูก้าค่ะสามสาขานะคะเป็นคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งอาหารมีทั้งกาแฟแล้วก็ร้านควีนส์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอาหาร European อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผงชูรสซึ่งจะเป็นอาหาร
ค่ะ เป็นชื่อร้านนะคะ
เป็นชื่อร้านค่ะเป็นอาหารอีสานที่ไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ ค่ะ ชื่อผงชูรสแต่ว่าไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ งานประจำนะคะ งานประจำที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับอาหาร ก็คือผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดของบริษัทพัดกลจำกัดมหาชนนะคะ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยน้องส้มเนี่ยก็จะสนใจในเรื่องของอาหารการกินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำนู่นทำนี่เยอะ แล้วก็ยังมีการแนะนำอาหารสำหรับผู้สูงวัยอีกด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของโภชนาการของผู้สูงวัย ซึ่งจะต้องถามกันว่าทำไมผู้สูงวัยจะต้องมีอาหารพิเศษสำหรับเขาด้วย กินอย่างทั่วไปไม่ได้หรือยังไง
คือตามหลักอะค่ะผู้สูงวัยเนี่ยพอมีอายุมากขึ้นนะคะการ
ค่ะ
burn แคลอรี่ต่างๆการใช้พลังงานต่างๆก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
อย่างแรกที่จะเจอเลยก็คือต้องลดแบบว่าแคลอรี่ในการกินนะคะแล้วก็พอสูงวัยแล้วก็จะมีโรคต่างๆตามมาเรื่อยๆ
ค่ะ เดี๋ยวถามนิดหนึ่งลดแคลอรี่ในการกินนี่แปลว่าต้องกินน้อยลงหรือว่าไม่ใช่
จริงๆไม่ต้องค่ะจริงๆก็คือเราไม่เน้นในเรื่องของการอดอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเน้นในการของเลือกวัตถุดิบหรือว่าเลือกบางทีข้าวอาจจะเป็น
ค่ะ
ข้าวกล้องแทนข้าวดำแทนหรือว่าอาจจะผสมธัญพืชอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยลดตรงนี้ไปได้แต่ทำให้อิ่มเหมือนกันไม่รู้สึกว่าเราต้องไปงดอาหารหรือว่าลดอาหารมากเกินไป
ค่ะ แล้วทำไมต้องดูแลเป็นพิเศษล่ะ
ก็ คือถ้าพูดเอาแบบจริงๆเลยอะนะคะก็พอสูงอายุแล้วเนาะมันก็มีโรคต่างๆเข้ามาเยอะถ้าเราไม่ดูแลพิเศษอะค่ะมันก็จะทำให้เป็นโรคต่างๆเกิดตามขึ้นมาเยอะค่ะ
ค่ะ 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 แล้วถ้าทานปกติไม่ได้หรือยังไงทำไมจะต้องโอ้กำกับนู่นนี่แล้วคราวนี้ตายเลยคนสูงวัยจะทำยังไง
จริงๆแล้ว เรายังบอกว่าทานปกติเนาะแต่เราอาจจะให้ความรู้อะค่ะเข้าไปแล้วก็คำว่าทานปกติก็คือยังทานอะไรได้เหมือนเดิมในปริมาณเท่าเดิมแต่เราอาจจะเลือกที่จะลดน้ำมันลงไปร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเอ้ยใส่น้ำมันกระเทียมเจียวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าใส่ผักเยอะๆเนื้อสัตว์น้อยลง
ค่ะ
เราก็เป็นการแบบให้ความรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ไม่ใช่ลดลงไป
ค่ะ ค่ะตอนนี้มันมีอาหารเสริมขายตามทีวีเยอะแยะเลยอันนี้ทานแทนข้าวได้ไหมคะ
อืม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของส้มนะคะคือส้มเป็นคนไม่ค่อยได้เชื่อในเรื่องของอาหารเสริมสักเท่าไหร่แต่ว่ากรณีอาหารเสริมเนี่ยจะ
เออ ค่ะ
work ในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุที่ หนึ่งคือมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าอะไรอะทานอาหารแล้วแบบ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลือกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอาจจะยังทานผักไม่ได้อย่างที่สองก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มี appetite ลดน้อยลงก็คืออยาก
ค่ะ ไม่อยากกินแล้ว
ไม่อยากกินเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้อะไรตัวเสริมที่มีความเข้มข้นอะถ้ากินไม่ได้ก็กินให้มันน้อยแต่ว่ามันได้คุณค่าครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ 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 เอาค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้สูงอายุจะต้องคำนึงถึงคำว่าผู้สูงอายุเนี่ย น้องส้มจะให้เปลี่ยนแปลงวิธีการกินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
เอาจริงๆนะอย่างส้มอะส้มอายุ33ปี
ค่ะ
นะคะส้มมีการเปลี่ยนแปลงการกินไปแล้วแบบ
ค่ะ
ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเราก็ปรับตามตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นความโชคดี <chuckles> ของแต่ละคนด้วยคือส้มมองว่าเราไม่ได้มีหลักเกณฑ์การตายตัวเลยสำหรับผู้สูงอายุที่ว่าจะต้องเปลี่ยนเวลานี้หรือว่าจะต้องกินแบบนี้เท่านั้นคือมันจะเป็นการที่เราต้องมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกเลยคือต้องมาสังเกตตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เรามาสังเกตตัวเองคนเราเนี่ยรู้สึกแก่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
คนสมัยเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยแก่แล้วก็
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะหมดแรงเร็วกว่าสมัยก่อนเพราะว่าชีวิตมันไปเร็วมากนะคะ
ค่ะ
งานการอะไรสมัยเนี้ยมันก็ไปเร็วกว่าสมัยก่อน
แล้วโภชนาการช่วยได้ไหม
ช่วยค่ะ อย่างของส้มเนี่ยก็คือประสบการณ์มาจากตัวเองจะ
ค่ะ
ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบตัว
ค่ะ ค่ะ
ก็รวมถึงพี่ชาย
ค่ะ
ก็คือที่บ้านเนี่ยจะค่อนข้างเป็นกึ่ง vegetarian แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ อันนี้เราไม่ส้มจะไม่ได้ fix ว่าเฮ้ยคุณต้องเป็น vegetarian เหมือนเรานะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ fix ด้วยว่าออกนอกบ้านคุณจะทานหมูทานอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านก็คือค่อยๆปรับเปลี่ยนมา อย่างของส้มเนี่ยที่บ้านจะมีปัญหาอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้
ค่ะ
ย่อยไม่ค่อยได้ ย่อยช้า
ค่ะ
แล้วก็ท้องอืดท้องผูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็เลยค่อยๆปรับมา อย่างส้มก็คือปรับเร็วมองว่าเอ้ยเราทานแล้วเราสบายตัวนะ
ค่ะ
อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เพิ่งมาปรับเอาตอน เกือบ70นะคะที่ลดเนื้อสัตว์ลงแต่ก่อนแกก็ทานตามใจชอบแล้วแกก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แกเริ่มไม่ไหวแล้วทานออกไปทานนอกบ้านมากๆกลับมาก็ทรมาน
ค่ะ
แกก็เลยค่อยๆปรับตามที่ส้มทำ
ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวน้องส้มจะบอก วิธีการตัวอย่างของโภชนาการใหม่นะคะที่จะต้องปรับไปให้ดูตัวอย่างนะคะให้ชม
ค่ะ อย่างแรกอย่างที่ส้มย้ำเสมอคือมองตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามเดินเขาเรียกว่าเดินสายกลาง นะคะคือไม่เอาสุดโต่งไม่ใช่ว่าวันหนึ่งฉันอยากจะลด น้ำหนักวันหนึ่งฉันอยากจะลดน้ำตาลฉันงดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ร่างกายเรารับไม่ได้แล้วก็มันเป็นการเหมือนหักดิบเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยากให้ค่อยๆทำคนสูงอายุนะคะก็ส้มแรกเริ่มเนี่ยส้มมักจะให้ปรับจากการเริ่มสังเกตตัวเองดูพฤติกรรมถ้าตัวเองทานข้าวนอกบ้านทุกมื้อ
ค่ะ
ไม่ต้องมาแบบว่า fix ว่าเฮ้ยฉันต้องไปสั่งอาหารคลีนจากเจ้านี้หรือว่าเจ้านั้นเอาแค่แบบว่าเริ่มต้นจากการที่ว่าเอ้ยไปร้านอาหารรสจัดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ช่วยหวานน้อยลงช่วยไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ
ใส่น้ำมันน้อยลงนะอะไรแบบนี้ค่ะเริ่มปรับเปลี่ยนจากเมนูที่เป็นแบบถ้าสมมติอาจทานข้าวขาหมู
ค่ะ
ก็อาจจะขอปรับมาเป็นแบบค่อยๆเบาลงมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาเป็นเกาเหลาเน้นอาหารที่มีแกงจืดหรืออะไรหรือว่าผัดผักมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ชอบทานข้าวมันไก่ทำยังไงดี
ค่อยๆปรับ จริงๆข้าวมันไก่เนี่ย สำหรับส้มเนี่ยไม่ถือว่าเป็นอาหารแบบ ไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเรามันจะเป็นคือถ้าสังเกตอะค่ะ
นะคะ
ถ้าสมัยเนี้ยการปรับอาหารที่ถูกต้องอะคือต้องมีสัดส่วนของผักที่มากขึ้นข้าวมันไก่เนี่ยจะมีสัดส่วนของผักน้อย
ค่ะ อ่า
คือส้มไม่ห้าม ไม่ต้องไปลดข้าวมันก็ได้ใครจะไปปรับเปลี่ยนเอาข้าวเฮ้ยถ้ายังทานอยากทานให้อร่อยได้แต่เราไปเพิ่มในสัดส่วนที่เป็นไฟเบอร์ซึ่งเป็นผักเราก็มาดูว่าเฮ้ยเราสั่งอะไรได้มากขึ้นสั่งมะระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้มจืดมะระได้ไหมขอแตงกวาพิเศษได้ไหมหรือว่าเราหาผักอะไรมาเคียงได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็อะไรจะเป็นแบบนั้นเราก็อาจจะลดสัดส่วนของเนื้อสัตว์เลือกไม่ติดหนังอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
คือไม่ต้องถึงขนาดอดแล้วก็อาจจะเตือนตัวเองนิดนึงว่าไม่ถี่เกินไป
ค่ะ
<laughs> ยังกินได้แต่ว่าอาจจะถ้าสมมติแต่ก่อนกินอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเลยขอลดเหลืออาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งแล้วค่อยเป็นเดือนหนึ่งสองครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ ให้ยกตัวอย่างเมนูอาหารสำหรับผู้สูงวัยสักสองเมนูตอนเช้าขึ้นมากินอะไรดีอะ
ถ้าเป็นตอนเช้านะคะผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของต้องแคลอรี่ต่ำใช่ไหมคะต้องบำรุงด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของบำรุงเรื่องแคลเซียมก็ต้องไปบำรุงกระดูกแหละกระดูกเริ่มพรุนเริ่มอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นน้ำเต้าหู้
ค่ะ ค่ะอืม
นะคะหรือว่า อาจจะเป็นโจ๊กก็ได้นะคะที่อาหารที่ย่อยง่ายแล้วก็รสไม่ได้จัดนะคะถ้าเป็นส่วนตัวของส้มเนี่ยก็คือส้มจะเน้นในเรื่องของสด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเช้าก็คือจะทานเป็นผลไม้
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ไปผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นเขาจะได้วิตามินเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเราตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างแบบท้องว่างเพราะฉะนั้นเขาจะดูดซึมอะไรพวกนี้ได้เยอะถ้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเน้นว่าถ้าสมมติทานเป็นผลไม้สักจานแล้วก็น้ำเต้าหู้หรือว่าแบบโจ๊กถ้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้มันหิวข้าวทำไงอะน้องส้ม
มันหิวข้าวจริงๆให้ซอยมื้อค่ะ
ค่ะ
แทนที่จะทานมื้อหนึ่งใหญ่ๆก็เว้นเอาไว้แล้วก็หาอะไรติดตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ผลไม้สักกรอบหรือว่าอาจจะเป็นพวกขนมที่มันน้ำตาลไม่สูงมากอะไรแบบเนี้ยค่ะพวกมันจะมีเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกบาร์ที่เป็นงาที่เป็นถั่วที่เป็นผลไม้แห้งหรือว่าทานแบบอินทผลัมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็ได้นะคะ
ก็ได้ใช่แรกๆก็ ถ้าหิวเงี้ยค่ะก็อาจจะซอยจากเราทานข้าวต้มเราซื้อมาสมมุติเราซื้อโจ๊กมา
ค่ะ
โจ๊กสามย่านถุงเบ้อเร่อเลย
ค่ะ ค่ะ
เราแบ่งออกมา อ่ะแทนที่เราจะทาน8 โมงเช้าทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
เราแบ่งมาขอ8 โมงเช้าแล้วขอ10 โมง
อ๋อค่ะ
อ่ะทีเนี้ยท้องเรามันก็จะเริ่มค่อยๆมันจะมี เวลาให้เขาได้พักได้ย่อยอาหาร
อืมค่ะ
อันเนี้ยไม่ได้ปรับลดลงนะแต่ว่าเราปรับพฤติกรรมให้เราสบายตัว
อ๋อ ปาท่องโก๋กินได้ไหม
ปาท่องโก๋กินได้ไหมกินได้แต่อย่าบ่อยและอย่าเยอะ <laughs> ค่ะ
ปาท่องโก๋ ค่ะ ค่ะ <laughs> โอ้คนสูงวัยชอบกินปาท่องโก๋
ใช่ใช่ใช่คุณป้าที่พอดีอยู่ข้างบ้านกับคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของคุณพ่อค่ะ
กาแฟน้ำชากาแฟเยอะมาก ค่ะ
แก แอปปีไทยน้อยลงแต่แกจะยังทานได้อย่างเงี้ยพวกปาท่องโก๋พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เตือนแกนิดนึงว่าเออถ้าทานไม่ได้แล้วทานปาท่องโก๋อย่างเดียวมันก็ไขมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องพยายามปรับเปลี่ยนการกินอย่าให้ซ้ำ
ค่ะ น้ำเต้าหู้ที่แนะนำเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
เวลาส้มซื้อน้ำเต้าหู้อะค่ะส้มจะซื้อแบบนี้คือส้มไม่ใช่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่ส้มจะสั่งเขาว่าที่ร้านว่าขอไม่ใส่น้ำตาล แล้วถ้าเราอยากกลับมาทานหวานเราใส่เองเพราะเราจะรู้ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เราจะเกิดความกลัว แล้วเราก็จะเกิดว่าเอ้ยบางวันเราอาจจะไม่ได้อยากทานหวานเราก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าวันไหนเราอยากใส่เราก็มาอ่ะขอน้ำตาลสักนิดนึงแต่ถ้าร้านเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ช้อนเบ้อเร่อเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส้มก็จะซื้อไม่ใส่ก่อน แล้วก็มาดูที่ตัวเรา ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเพลียนะเมื่อวานเราทำงานดึกเราต้องการน้ำตาลสักเล็กน้อยเราก็ใส่เข้าไปสักครึ่งช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็จำเป็นนะคะแล้วก็
ใช่
อาหารกลางวันควรจะทานอะไร
อาหารกลางวันถ้าพูดถึงคือซื้อทานนอกบ้านป่ะคะ
ค่ะอ่า
ถ้าซื้อทานนอกบ้านส้มก็จะแนะนำพวก เกาเหลา
ค่ะ
นะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าข้าวกับผัดผักก็ได้เน้นเป็นอาหารที่ไป ตามสั่งไม่ใช่ข้าวแกงที่เขาตัก
ค่ะ
เพราะเราสามารถสั่งเขาได้ว่าขอน้ำมันน้อยนะขอรสไม่จัดนะขอไม่ใส่แบบว่าพวกผงรสดีต่างๆนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทานอาหารตามสั่งดีกว่า
ใช่ส้มจะเน้นอย่างนั้น
ข้าวหมูกะเพราไก่กระเทียมอะไรอย่างนี้ก็ยังทานได้อยู่
ก็ยังทานได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมก็คือต้องมีสัดส่วนของผัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีแบบแตงกวา
อ่า
ต้องมีผักสลัดเคียงอะไรแบบนี้ค่ะพวกนี้
ค่ะ กาแฟระหว่างวันทานได้ไหมคะ
กาแฟระหว่างวันก็จริงๆสมัยนี้เขาก็จะมาทานกาแฟดำกันถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าทานหลายแก้วก็ขอเป็นกาแฟดำเพราะกาแฟดำมันแทบไม่มีแคลอรี่
ค่ะ ค่ะ กาแฟดำ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้ทานอย่างนั้น
อย่าทานพวก 3 in 1
อืม
อืมถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเพราะว่าพวกนั้นก็คือ จริงๆส้ม ไม่ทาน 3 in 1เลยแต่ถ้าเราอยากทานกาแฟใส่นมแล้วก็ไปเลือกกาแฟดีๆที่ใส่นมจริงๆนมสดอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ ชาได้ไหมคะ
ชาได้ค่ะชาจริงๆจิบได้เรื่อยๆ
ได้ทั้งวัน
ใช่แล้วเราก็เลือกชาพอดีเป็นคนทำธุรกิจชาเนาะเราก็จะมีว่าชาอันไหนที่เหมาะกับช่วงเช้าช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น
ค่ะ ค่ะอ๋อเหรอฮะ มียี่ห้อเลยไหมคะว่าเช้าต้องกินยี่ห้อนี้กลางวันต้องกินยี่ห้อหรือชาบางมียี่ห้อประจำ
จริงๆ คือมันไม่ใช่ยี่ห้อแล้วกันมันเป็นประเภทชาเนาะ
อ่าค่ะ
ก็คือว่าตอนเช้าเราก็จะทานชาที่มีคาเฟอีนได้ อย่างเช่นพวกชาดำชาเขียว
อ่า ค่ะ
นะคะพอสักบ่ายเงี้ยถ้าเราทำงานแล้วเรารู้สึกง่วง
ค่ะ
เราก็จะทานพวกชาดำชาเขียวได้อีกรอบหนึ่งคือคาเฟอีนเนี่ยเขาจะอยู่แค่ประมาณถ้าเทียบกับกาแฟหนึ่งแก้วมันจะอยู่แค่ประมาณไม่เกิน10-15%
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ตั้งแต่บ่ายไปจนถึงนอนนะคะเขาจะ digest เราออกไปหมดละ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วพอสักเลย6 โมงเราเน้นเป็นชาพวกสมุนไพร อ่า
ประเภทอะไรล่ะคาโมไมล์
คาโมไมล์คาโมไมล์เนี่ยเหมาะก่อนนอนหรือว่าทานไปได้เขาจะช่วยเรา
อ่าค่ะ
relax นะคะหรือว่าอาจจะเป็นพวกลักษณะสมุนไพรไทยอย่างนี้ได้
ค่ะ อืม
ชาเก๊กฮวยก็คือไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ค่ะ ตะไคร้ได้ไหมคะน้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้ได้ตะไคร้ใบเตยผสมกันก็อร่อยแต่ว่าเราจะเน้นว่าเราไม่ใส่น้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
ก็คือให้ซื้อเป็นชาใบแห้งๆแล้วมาใส่น้ำร้อนเองเนี่ยค่ะอย่าไปซื้อเป็นขวดที่เขาแบบเป็นเย็นๆงั้นเขาต้องปรุง
อืมหรือไม่ก็ไปทำเอง ค่ะ ค่ะชาผลไม้
ใช่
ก็ได้
อย่างชาผลไม้เนี่ยส้มที่ชอบทำเองก็คือถ้าเรามีผลไม้แห้งอย่างเช่นเราทานอะไรเหลือเราก็สามารถทำเอามาได้อย่างแอปเปิล
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็เอามาตากแห้งแล้วมันก็มาทำชาได้
โอ้เหรอคะ
ใช่ใช่
เอาแนะนำทำชาผลไม้หน่อย
ถ้าพูดถึงเมืองไทยเอาผลไม้ที่เป็นเมืองไทย
ค่ะ กล้วยได้ไหมกล้วย
กล้วยอาจจะยากค่ะมันไม่ค่อยแห้งมันอาจจะเก็บได้ไม่นาน
<laughs> เออไม่เอากล้วยตากมาทาน
มันจริงๆแล้ว
ไม่อร่อย
มัน มันคือกล้วยตากอะไรพวกนี้ค่ะมันต้องทานเพื่อให้รู้รสเราอาจจะต้องเอาอะไรที่มันมีกลิ่นมีรสอย่างเช่นเปลือกส้ม
อืมอืม อืม อ๋อ
ส้มซันคิสอะไรที่มันมีเปลือกหรือว่าใส่พวกมะนาวเลมอนส้มจี๊ดน้ำผึ้งพวกนี้ค่ะเอา
อ๋อ อ๋อ งั้นต่อไปนี้เวลาเราซื้อส้มเนี่ยเราเก็บเปลือกไว้ด้วยดีไหมคะ
ได้ ได้ค่ะแต่ก็อย่าแช่นานเพราะเขาจะขมแล้วเราก็ตากให้เขาแห้งคือส้มเนี่ยวางเอาไว้เขาก็จะแห้งอยู่แล้วแล้วเราก็มาใส่แล้วก็ให้มันหอมๆมันก็อาจจะไม่ได้มีรสชาติมากเราก็ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย
อืม โอ้ยดีจังเลยคราวนี้มื้อเย็นน้องส้มจะให้ทานอะไร
ค่ะ มื้อเย็นจริงๆสำหรับคนสูงอายุต้องค่อนข้างเบา
ค่ะ
นะคะอาจจะงดข้าวได้ก็งดถ้างดไม่ได้ก็ขอน้อยที่สุด
ค่ะ
นะคะอาจจะเป็นพวกข้าวกับปลานึ่งน้ำพริก
อ๋อ
อะไรแบบนี้ก็จะได้ยินกันอย่างนี้บ่อยแล้วแต่ว่าอย่างที่ส้มบอกคือพยายามมองในสิ่งที่ตัวเองชอบถ้าใครไม่ชอบทานน้ำพริกอาจจะเปลี่ยนเป็นผัดผัก
ค่ะ ค่ะ
ใครชอบทานอาหารฝรั่งเปลี่ยนเป็นสลัดกับ
อืม
สเต็กปลาอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงอย่างส้มเนี้ยอาจจะชอบทานส้มตำชอบทานอาหารเนี้ยค่ะก็ทานส้มตำก็ได้แต่เราจะลดข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
จากไก่ย่างเราก็อาจจะขอเปลี่ยนเป็นปลา
ค่ะ
นึ่งหรือว่าอาจจะอย่างน้อยอะปลาทอดก็ยังดี
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยงั้นเป็นเมนูที่น่าสนใจนะแต่ส้มตำนี่อาจจะย่อยยากหรือเปล่าฮะ
ส้มตำคือ
สำหรับผู้สูงวัยโอ้โห
ผู้สูงวัยอาจจะเคี้ยวยากค่ะถ้าผู้สูงวัยก็เขามักจะชอบทานพวกน้ำพริกเนาะที่ถามมาก็คือส่วนตัวก็คือชอบทานน้ำพริกเพราะว่าผู้สูงวัย
ค่ะ อ๋อค่ะ น้ำพริกอะไรที่เหมาะสมเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะเค็มมากนะถ้ากะปิเนี่ย
จริงน้ำพริกก็คืออย่างที่บอกมันจะมีร้านตามตลาดนัด
ค่ะ
ที่เขาจะชอบวางเอาไว้แบบว่าวางปลาดุก
อ่า
วางปลาทูแล้วก็วางมะเขือวางต่างๆแล้วเขาตำให้เราสดอะค่ะให้เลือกร้านแบบนั้น
อ่า อ๋อ
เราไปบอกเขาว่าอุ๊ยช่วยลด รสชาติให้หน่อยลดแบบความเค็มลดความเผ็ดลงมาแล้วเราก็จะได้ทานได้แบบน้ำพริกเป็นเนื้อเป็นหนังด้วยทานได้เยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ส้มไปตามพวกร้านตลาดนัดแบบเนี้ยส้มก็จะสั่งบอกว่า ปกติอะเขาก็จะคิดกัน30บาท
ค่ะ
30บาทแล้วก็ใส่พริกเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยมีมะเขือไม่ค่อยมีเนื้อปลาอย่างเราสั่งน้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ยค่ะส้มก็จะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอเป็นพิเศษเลยนะ
ค่ะ
ขอใส่เนื้อปลาทูเยอะขอใส่มะเขือเยอะๆ
อ๋อ อุ้ยงั้นต้องเพิ่มตังค์แล้วค่ะ
อ่า ใช่อ่ะ50บาทแต่ว่าเราได้สุขภาพ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เป็นเมนูพิเศษสำหรับผู้สูงวัยนะคะตอนนี้น้องส้มเขามีทำคู่มือมีคลิปอีกต่างหากช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมคะ
คือคู่มืออันเนี้ยชื่อว่าคู่มือกินดีค่ะ
ค่ะ
ก็ทำโดยที่ส้มเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ของสถาบันพระปกเกล้านะคะเรียนคอร์สชื่อว่าปนปนะคะหรือว่าผู้นำยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยรุ่นที่10แล้วก็มีอาจารย์บีค่ะเป็นที่ปรึกษาให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็ทำโครงการหลายๆอย่างเพื่อที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ความสบายนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพต่างๆให้ผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
นะคะหนึ่งใน หนึ่งในหัวข้อนะคะที่เราเลือกมาทำก็คือในเรื่องของการดูแลเรื่องอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เรื่องโภชนาการต่างๆเราก็มีทำคู่มืออันนี้ออกมาซึ่งเป็นคู่มือออนไลน์
ค่ะ
นะคะ คู่มือออนไลน์เนี่ยก็ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าผู้สูงอายุใช้ไม่เป็นเรามีคนเข้าไปสอนนะคะชื่อว่าคู่มือกินดีนะคะ
ค่ะ search ยังไงถึงจะเจอ
จริงๆแล้วเราจะเน้นใช้Line แอด
อ๋อค่ะ
Line แอดเพราะว่ารอบตัวส้มเนี่ยผู้สูงอายุสมัยเนี้ยใช้ LINE กันหมดเลยค่ะโครงการชื่อว่าคู่หูผู้สูงวัยค่ะในโครงการนั้นใน
ใช่ ค่ะ
LINE นั้นก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็จะมีเมนูหลายๆอย่างสามารถดูได้กระทั่งเรื่องโภชนาการการออกกำลังกายนะคะในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของสิทธินะคะจะไป
อืม ค่ะ
มีรัฐบาลมีเงินช่วยเหลือตรงไหนได้บ้างนะคะในเรื่องของ
ค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็มีทำในเรื่องของแบบว่ากลโกงต่างๆหรือว่าเราผู้สูงอายุอยู่คนเดียวต้องระวังอะไรมีใครโทรมาแบบจะขอเงินเราจะหลอกเงินเราอะไรแบบเนี้ยค่ะคือมีประโยชน์มากๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช
เออ่ มีไลน์แอดด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นี่ นี่
ก็จะสามารถเข้าไปสแกน QR code อันนี้ได้ก็จะเข้าไปที่
ค่ะ
LINE คู่หูผู้สูงวัยนะคะหลังจากนั้นในคู่หูอะค่ะให้เข้าไปคลิกที่โภชนาการก็จะเด้งขึ้นมาเป็นคู่มือ กินดีอันนี้เลยค่ะสามารถอ่านแล้วฟลิปแบบเปลี่ยนหน้าได้เหมือนหนังสือจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงวัยซึ่ง
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะคุยกันว่าด้วยเรื่องของคู่หูผู้สูงวัยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจาก น้องส้มนะคะในการที่จะแนะนำรายการอาหารให้กับเราไม่ทราบว่าน้องส้มมีอะไรที่จะแนะนำผู้สูงวัยที่จะดูแลตัวเองในช่วงเทศกาลวันผู้สูงอายุเทศกาลวันปีใหม่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวทุเรียนจะออก
สังสรรค์
เดี๋ยวมะม่วงจะออก
หน้าผลไม้ไทยเนี่ยค่ะเป็นหน้าที่ต้องระวังที่สุดเพราะว่า เป็นผลไม้โปรดของผู้สูงอายุเลยเนาะทั้งมะม่วงสุกทั้งทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
ลิ้นจี่ลำไยโอ้มาหมดน้ำตาลสูงหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ยังทานได้อย่างงดค่ะแล้วก็ทานพอสังสรรค์พอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องคอยเตือนตัวเองต้องมีสติในการทานนะคะแต่ว่าที่อยากย้ำก็คือยังไม่อยากให้งดนะคะทุเรียนจากทานโอ้โหเป็นหมดลูกเลยก็เอาสักพูหนึ่งพอหายอยาก
ค่ะ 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 อ่า
นะคะแล้วก็เลือกที่จะทานทุเรียนก็เป็นทุเรียนไม่ต้องไปทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิอย่างนี้ไม่ต้อง
ค่ะ น้ำกะทิ ไอศกรีม
ส้มจะเรียกว่าอ้วนซ้ำซ้อนค่ะ
ค่ะ
อย่าเอาแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
มะม่วงสุกก็พยายามทานเป็นมะม่วงสุกอย่างเดียวลดเรื่องข้าวเหนียวไปคือถ้าเรามองว่าเราทานแคลอรี่สูงแล้วเราก็ไปลดตรงอื่นเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ รายการ Lady and Family วันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของโภชนาการสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะเลยแล้วก็เวลาเราจะทำอะไรอาหารให้กับผู้สูงวัยเราคงต้องดูอีกนิดนึงหรือว่าถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะก็ต้องดูอีกนิดนึงเวลาจะสั่งอาหารหรือจะเลือกเมนูนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องส้มนะคะสำหรับการให้เกียรติทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6แล้วก็รายการ Lady and Family วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ